เห็นแก่ๆอย่างนี้นะกโอ้โหมึงเอ้ย ยังฟินเลยละมึง
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยเชื่อฉันนี่
หยาบแห้ง
มาทำรายการเนี่ย
มาซื้อต้ม
มาซื้อต้ม แน่ใจ ระหว่างต้มกับพ่อค้าไหนอร่อยกว่ากัน
ต้ม
เฮ้ยเอาให้พูดกูพูดให้อีกทีนึง
คนซื้ออร่อย
จริงหรือเปล่า
คนซื้ออร่อย
เฮ้ยแน่เปล่า
คนซื้อแซ่บสุด
แน่
เลือกเอาก็ได้
เลือกได้เลยนะ
มีเหลืองกับเหลือง
เดี๋ยวฉันขายลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มีผัวยังเนี่ย ยังไม่มีผัวอีกเหรอ เปิดก็สมน้ำหน้าแล้วไม่มีผัว
อุ้ย อัดคลิปไปประจาน
มาซื้อต้มนะเอาซื้อต้มไปทำอะไรนะครับจริง เอาไปกินหรือเอาไปถมบ้าน
ไหมคะ35 3 โลร้อยจ้า
ซื้อไปให้เด็ก
นั่นแน่
ล้อเล่น
กินเด็กด้วยอีหนู ไม่ลองกินคนแก่ด้วยเหรอ เฮ้ยคนแก่นี่กินง่ายด้วยนะเฮ้ย
เคี้ยวยาก
ฮะ
เคี้ยวยาก
เคี้ยวยากเหนียวแต่มันเคี้ยวได้นานนะมึง
ใช่ เดี๋ยวเคี้ยวยากคนแก่
เหรอ เอ็งรู้ได้ไงเอ็งเคยลองเหรอ
มันต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
มันหยาบมันบอก
แมน
มันหยาบ
มันหยาบ
เนี่ย
มีรีวิว มีรีวิวได้ดิรีวิวจากผู้ใช้จริง
เอาขมเนาะ
อันนี้รีวิวจากผู้ใช้จริงดิ
เท่าไหร่นะฉันลืมแล้ว
110 บาท
110 บาทแถมให้เรียบร้อยนะเมื่อกี้เห็นแล้วเนาะ
อันนี้คือรีวิวจากผู้ใช้จริง
รีวิวจากผู้ใช้จริง
ใช่
เลือกได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ แล้วหนูเลือกได้เลยนะอันนี้เพื่อนเหรอมาด้วยกันเหรอ มาด้วยกันใช่ไหมเออ โสดไหมเนี่ย โสดคู่เลยเหรอ
จำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้เลยไม่ลองหาแฟนดูเผื่อจะได้แบบเรียกอะไรกระชุ่มกระชวยพ่อค้าขายต้มก็โอเคนะเว้ย ลองไปลองดู เห็นแก่ๆอย่างนี้นะกโอ้โหมึงเอ้ย ยังฟินเลยละมึง
ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยเชื่อฉันนี่
หยาบแห้ง
หยาบจังไหนอีห่ามึง กูเห็นมึงเคี้ยวโบ๊กโบ๊กอยู่
ไหนสิ
ฮะ ชอบไหมล่ะแกลองสนใจฉันไหมล่ะพ่อค้าขายต้ม
ไวเคี้ยวยากเคี้ยวยาก
ฮะ
เคี้ยวยาก
เคี้ยวไม่ยากแกลองดูก่อนอาจจะกรุบกริบก็ได้
ต้องถามผู้ใช้แล้วไหมต้องถามผู้ใช้งานแล้วไหมเนี่ย
เออ ฮะ อะไรนะ เฮ้ย ก็พอได้นะ <laughs> มีพุงหน่อยๆอาจจะเป็นเสียนะเว้ยอยากกินอะไรก็จื้อให้
ตื้อไห่ตื้อไห่แล้ว
<laughs> เอออยากกินอย่างก็จื้อให้
อยากกินน้ำ
เดี๋ยวจื้อให้เลยต้มด้วยนะเอาแล้วจะมองผู้หญิงอย่างเดียวเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ